รถอะไรอ่ะ มีสองเกียร์ และนี่ก็คือ SUZUKI Jimny นั่นเองค่ะเพื่อนๆ เฮ้ยตอนรินเห็นครั้งแรกรินงงเลยว่าสองเกียร์เนี้ยมันมีไว้ทำไมแล้วมันเอาไว้ทำอะไร หาคำตอบอยู่นานมากใน YouTube เราเนี่ยยังหายากเลยนะคะ แล้วก็ การที่เราไม่เคยขับรถที่มีสองเกียร์แบบนี้ทำให้กว่าจะเข้าใจนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า แต่จะพยายามมา อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ ตัวนี้ก็คือเกียร์ปกติเนาะ แล้วก็เวลาเราขึ้นเขาปกติเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นี้เลยต่ออ่าเกียร์ปลดเกียร์ต่ำลงมาใช่ไหมขึ้นเขาลงเขาอะไรแบบนี้ แต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขานะ ไม่รู้เขาไหน เขาบอกมาว่าเอาเกียร์ปกติเนี่ยไว้ที่เกียร์ N แล้วค่อยเล่นตัวนี้นะคะ ก็คือ ผลักลงนะคะ ก็จะเป็น two wheel drive four wheel drive แล้วก็ four lift ก็คิดว่าน่าจะขึ้นทางชันสุดนะ แต่ว่ามันจะมีการกดลงก่อนแล้วค่อยเลื่อนเกียร์ด้วยนะ มันจะเลื่อนเกียร์ได้สามระดับนะคะ ตัวเกียร์นี้ไม่แน่ใจว่าที่ลินอธิบายไปอะว่า two wheel four wheel four lift เนี่ยมันถูกต้องไหม แต่ที่รู้คือตัวนี้เนี่ยเอาไว้ช่วยเวลาขึ้นเขาลงเขา ทางลาดชันนะคะ แล้วก็ทำให้ offroad ลุยดีแล้วก็ขับสนุกมากขึ้นค่ะ เพราะคันนี้เนี่ยเป็น SUZUKI Jimny ที่เป็น four wheel drive เป็นรถ offroad แบบขนาดเล็ก ต้องบอกว่าขนาดย่อมเยาแล้วก็ไซส์มินิน่ารักมากๆนะคะ จริงๆ ถ้าซื้อคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าลินจะซื้อเองนะ emotional ล้วนๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนขึ้นเขาบ่อยนะ แต่ตอนนี้ชอบมากเพื่อนๆ ใครอยากได้รีบเลยไม่งั้นน่ะลินจะจองเองแล้วนะ แต่คันนี้วันนี้ส่งแล้วนะ แต่มันจะมีมาอีกไง ลูกค้าก็ถามเขามาเยอะเพราะว่าเขาอะชวดจากที่อื่นมาเยอะมากเลยหลายคัน แล้วตอนนี้ของเรารอไม่นาน ทุกคนรีบเลยมา